สวัสดีครับนอนฟูดอนครับ ตอนนี้อยู่ที่ ร้านข้าวซอยอู่ข้าวอู่น้ำครับ ที่เชียงของครับ วันนี้มิสเตอร์ฮ็อตเซียพามากินข้าวซอยกัน
หนาวมากเลยเหรอนั่นน่ะ
ใช่ครับ มันติดมาพอดี
ลืมตัวใช่ไหม
<laughs> ลืม โอ้นั่นเขาเซลฟี่อยู่นะฮะ ที่นี่มี เขาเลี้ยงม้าด้วยครับ <coughs> นกกระทา มีนกกระ ดูม้านะครับ ม้า สุดยอด นกอะไรครับเนี่ย นกอะไร นกกระจอกเทศ วิ่งเร็วมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันนี่ ข้าวซอยกันครับ ข้าวซอย ร้านอู่ข้าวน้ำ ห้องน้ำอยู่นี้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำหน้าข้าวซอยเชียงของ เมนูที่สาม
แต่ข้าวซอยไก่ทอด
นี่เมนูที่สาม แต่ข้าวซอยคือตัวนี้
โอ้นี่แปลกมากเลยครับ คืออะไร
ซอยเชียงของ
นั่ง นั่งไหนเนี่ยเรานั่งนู่นใช่ไหม
นั่งตรงนู้นค่ะ
ตั้งกล้องถ่ายผมได้เลยผมกินอร่อยมากเพราะผมหิวมาเนี่ย
จ้าจ้า จ้าจ้า นั่งฝั่งนู้นละค่ะ
<laughs>
เอากล้องตั้งบนเรือถ่ายไปทางนู้นใช่ไหมขอ
จ้า
ครับผม
อนุญาตถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันหน่อยนะครับทั้งหมด
ได้ค่ะได้ค่ะ เอา ในข้าวซอยอะไรของเชียงของนั่นนะอันเมนูที่สามนะคะ ข้าวซอยหน้า เอา